คำขออธิษฐาน ขออโหสิกรรม เลิกจองเวรต่อกัน อิมังสัจจะวาจัง อธิษฐานมิ ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ใครเคยว่าเคยด่า เคยตีข้าพเจ้า ในอดีตชาติกาลก่อนนู้น จำได้ก็ดี จำไม่ได้ก็ดี ขออโหสิกรรม ไม่ขอจองเวร ตัดที่เรา พุทธังอธิษฐานมิ ธัมมังอธิษฐานมิ สังฆังอธิษฐานมิ